พอเพื่อไทยไม่เป็นรัฐบาล
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีเสียงด่าว่า โอ้ย THACCA ทำไมช้าเหลือเกินไม่มีพรบสักทีนู่นนี่นั่น
อืม
ปรากฏว่าก็มีคนมาโพสต์ว่า
ครับ
อืม
#SupportTHACCA ครับ คนนี้ก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์สักคนหนึ่งก็ไล่เรียงมาให้ฟังนะครับว่า
เออ ครับ
THACCA คืออะไร คนนี้ชื่อว่าวิรัตเฮงกองดีใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับคือเขาโพสต์เอาไว้แบบหลายข้อมากเลยนะครับแต่
นะฮะ อืม
ใจความหลักๆเนี่ยอยู่ในช่วงท้ายๆเขาบอกว่าตั้งแต่มี THACCA แล้วมันมีความหวังว่ะพี่ ประโยคเนี้ยไม่เคยเกิดขึ้นสำหรับคนในอุตสาหกรรมนี้แต่มันเกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา
อืม
ทั้งได้ยินจากคนที่เดินมาบอกด้วยตัวเองและฝากบอกๆกันมาแต่วันนี้แม้งบประมาณในโครงการต่างๆปีที่2ของ
อืม
THACCA นะครับจะผ่านครม.ลงมาถึงกระทรวงต่างๆแล้ว ก็ยังมีผู้ที่สามารถหยุดหรือว่ายับยั้งเพิกถอนมันได้ด้วยอำนาจของเขา เราก็หวาดหวั่นเหลือเกินว่าเราจะไม่ได้ยินความหวังอีก
อืม
นี่คือความกังวล1ใน20ข้อที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับเขาบอกว่า
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกถึงเหตุผลที่เขียนมาทั้งหมดนี้ผมหวังอะไร ผมหวังว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนที่เข้ามาไม่ว่าวันนี้หรือว่าวันไหนคุณจะเปลี่ยนชื่อมันไปเป็นอะไรก็ได้ เปลี่ยนคนทำงานเป็นใครก็ได้
อืม
คุณจะตรวจสอบอะไรก็ได้
ครับ อืม
แต่ขออย่างหนึ่งนะ ขออย่ารื้อทำลายเมล็ดพันธุ์ที่ลงดินไปแล้วเหล่านี้เลย มันต้องการแค่ฝนและปุ๋ยแบบที่มันควรจะได้รับ โปรดมั่นใจเถอะว่ามันจะเติบโตมาเป็นอีกพลังที่สำคัญของเราอย่างประเมินค่าไม่ได้
ครับ อืม
เพราะสิ่งที่เราทำกันอยู่เป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตความรักความหลงใหลที่มูลค่าของมันเนี่ยไม่มีเพดาน อย่าทำลายความหวังของเราเลยแค่นั้นเองที่เราหวังจากคุณ นี่ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถามว่าณวันที่ THACCA ต้องการการ support คุณเงียบคุณไม่พูด
ครับ
แต่ว่าพอมันไม่มี THACCA แล้วคุณออกมาพูด มันก็สูญเสียโอกาสไปแล้วล่ะครับผมก็เราตอบไม่ได้นะครับว่ารัฐบาลใหม่ของคุณอนุทินจะว่ายังไงสวอลงกตวรกีที่บอกว่าโอ๊ยงบซอฟต์พาวเวอร์ไม่จำเป็นหรอกเอาไปสร้างรั้วดีกว่าทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำอย่างที่คุณวิรัตบอกนะครับว่าคณะอนุนี้ที่มีกว่า40คนคุณชายอดัมเนี่ยได้ลงไปแก้ปัญหาเยอะมากการทำเรื่อง
ครับ อืม อืม ครับ
micro cinema เกิดขึ้นการแก้ปัญหาเรื่อง เซ็นเซอร์ได้ ลดขั้นตอนต่างๆมากมายการจัดเรทหนังใหม่การสนับสนุนกิจกรรมภาพยนตร์ไทยไปงานระดับโลกเราทำทุกอย่างในช่วง2ปีที่ผ่านมา THACCA ทำไปมากมายแต่ว่า คนในอุตสาหกรรมจริงๆก็เห็นแต่ว่าพวกคุณนะวันนั้นคุณแกล้งทำเป็นลืมคุณไม่มอง
อา ครับ
แล้วพอมันกำลังจะไม่มีคุณกลับมาโวยวายนะวันนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม ครับนะ
คุณเรียกร้องพรรคส้มไหมพรรคส้มคนสนับสนุนพรรคส้มเขาไม่เอาคุณลองไปย้อนดูสิว่ามีคนในพรรคส้มตอนที่อภิปรายนโยบายเนี่ยอภิปราย
อืม
THACCA ยังไง ก็ไม่เห็นค่าของ
อืม
THACCA แล้วก็ถามว่าโอ้ย THACCA ได้เงินไปเยอะแยะมากมาย องค์กร THACCA มันยังไม่เกิดแล้วก็มาแซวมาว่ากันอีกว่ามีเวลา2 ปีแล้วไม่อะไรนะไม่ ผลักดันกฎหมายสักทีหนึ่งมันต้องเรียนรู้มันต้องใช้วิธีการแล้วซึ่งสิ่งนี้ ทาง คุณแพทองธารได้เอาไปพูดในงานยกเครื่องเพื่อไทยว่าได้เห็นแล้วจากการมี THACCA ก็คือการที่เอกชนคิด
ครับ
ราชการหนุนมันก่อให้เกิดผลสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลนี้เป็นโมเดลที่เพื่อไทยได้เรียนรู้ว่า
อืม
ถ้าเราเอาคนจริงในอุตสาหกรรมมานั่งตรงนี้มานั่งทำแล้วก็เอาปัญหาที่เกิดขึ้น lead โดยเอกชน แล้ว
อืม
ข้าราชการมาเป็น facilitator ไปดูเรื่องกฎหมายนู่นกฎหมายนี้ที่มันอาจจะยังไม่ลงตัวมากนักมีความล้าหลังอยู่ร่วมกันแก้ไปด้วยกันซึ่งสิ่งเหล่านี้กว่าจะจูนกันได้ท่านผู้ชมมันใช้เวลาคุณจะใช้ความ fierce แบบที่คุณเคยเป็นเหรอฉันจะไปสั่งการ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารภายใน3 เดือนเลือกตั้งผู้ว่าภายใน100 วันทั่วประเทศมันเป็นไปไม่ได้หรอกของแบบนี้ข้าราชการเขาอยู่มานานเหมือนกับเนี่ยสุภจีมาสุภจีก็ต้องเล่นตามบทที่ข้าราชการวางเอาไว้ คุณจะต้องอาศัยเทคนิคในการเข้าไปพูดคุยตะล่อมหาจุดร่วมกันและก็แก้ปัญหาไปด้วยกัน แล้วคุณคิดดูสิว่าตอนนี้หลายคนที่เคยทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆพอไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ข้าราชการที่เคยทำงานร่วมกับคุณก็พลิกทันทีอย่างเงี้ย โอกาสหายไปไหน
เรื่องนี้นะคะขอแสดงความคิดเห็นสักเล็กน้อยตั้งข้อสังเกตสักเล็กน้อยค่ะพี่เก๋ว่า เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของพรรคเพื่อไทยจนออกมาเป็น THACCA เราเสียเวลานะคะประเทศไทยและสื่อมวลชนไทยเสียเวลาไปประมาณ4 เดือน
ครับ
ในการหานิยามของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์จำได้ไหมคะ
จำได้ครับ
จำได้
เทพธิดา IR คุณช่อพรรณิกาเนี่ย ออกทีวีทุกช่องเพื่อที่จะไป educate คน ว่าโจเซฟนาย พูดว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
สุดสัปดาห์
และซอฟต์พาวเวอร์ของคุณหมอเลียบเนี่ยไม่ตรงกับของโจเซฟนายอย่างไร
อืม อืม
เขา make fun เขาทำให้หมอเลียบเป็นตัวตลกเขาทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นตัวตลกเขาทำให้แพทองธารเป็นตัวตลก
อืม
อืม
ในช่วง3
อืม
เดือนแรก ที่ซอฟต์พาวเวอร์เปิดตัว และ
อืม
สุทธิชัยหยุ่นเอ่ยไทย PBS เอ่ยสื่อมวลชนที่อ้างว่าตัวเองอ่ะฉลาดเฉลียว รวมทั้งสื่อข้างบ้านแขกด้วยเนี่ยนะหัวเราะ
อืม
หัวเราะเอ้ยจ้ามีอุ้งอิงรู้เรื่องอะไรซอฟต์พาวเวอร์จำได้ไหม
อืม
หัวเราะเยาะอุ้งอิงเพราะทุกคนน่ะคิดว่าอุ้งอิงคือผู้หญิงสวยรวยโง่
อืม ครับ
นี่คือสิ่งที่อยู่นี่คือเสียงในหัวของพวกคุณน่ะ
อืม
อิงเป็นนายกได้เพราะพ่ออิงเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองได้เพราะพ่ออิงคือผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่งแล้วได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตเพราะพ่อ
อืม อืม
แล้วก็ทำอะไรโง่ๆถูกลิ้วล้อหลอกให้ทำอะไรโง่ๆตลอดเวลา
อืม ครับ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
และแขกอะรอคอยวันนี้มายาวนานมากรอคอยวันที่ พวกคุณต้องออกมาโพสต์ save THACCA
อืม
อืม
พวกคุณต้องออกมาพูดว่า THACCA คือความหวังเดียวของคนทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทย
อืม ครับ
และ
อืม
ในโพสต์ยาว 2-3 หน้ากระดาษ A4 ของคุณ
อืม
ไม่มีขอบคุณหมอเลียบ ไม่มีขอบคุณแพทองธารไม่แม้แต่จะ
อืม อืม
mention พรรคเพื่อไทย plus
อืม
อืม
พวกคุณบอกว่าผมไม่ได้เป็นติ่งพรรคการเมืองไหนนะครับ
ไหนใช่
อืม
ผมไม่ได้ favor พรรคการเมืองไหนเป็นพิเศษคุณผู้
ในข้อหนึ่งเลย
อืม
ชม
อืม
ใครช่วยเอาดวงพรรคเพื่อไทยอะไปเช็คเวลาตกฟากหน่อยสิ
<laughs>
ว่า เวลาตกฟากของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรทำไมมันจะ
เออ
มันเป็นอีเย็น
อาภัพขนาดนี้
เออ
มันไม่ใช่แค่อีเย็นพี่เก๋มันเป็นยิ่งกว่า
อืม
คนที่แบบทำความดีเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
ทำบุญ
ทำความดี
อืม
กับคนไม่ขึ้น
เท่าไหร่ เขาก็จะบอกว่าขนาดเขาเห็นนะ
อืม
ขนาดทำความดีแล้วเห็นเขาก็จะบอกว่าแต่กูไม่ใช่พวกเดียวกับมึง
อืม อืม เออ
ไม่อยาก associate ด้วยประหลาดมากเนอะคือแบบว่ากลัวว่ากลัว
เราก็ไม่อยากจะพิเศษคือถ้าเป็นแขกก็
เออกลัวเปื้อนติดเปื้อน
ผมไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อผมได้มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยแล้วผมก็ขอแสดงความชื่นชมไม่แม้แต่จะเขียนอย่างเงี้ยคำว่าเพื่อไทยเนี่ย
อืม เออ
สระพอพานสระเอือไม้เอกทอสระอายอยักษ์เนี่ยมันเป็นเสนียด มันเขียน
อืม
ทาบูเบิร์ด
ไม่ได้ เขียนแล้ว Facebook มันแปดเปื้อน
ทาบูเบิร์ด
เออ
เขียนแล้ว Facebook ตัวเองมันแปดเปื้อนเพจตัวเองมัน
เขียนแล้วบอกว่า
เออ
แปดเปื้อนตัวเองได้ดิบได้ดีได้ไปเมืองนอกได้ไปเทศกาลหนังได้ไปคานส์ได้ไปอะไรต่อมีอะไรนะพี่เก๋
อืม อืม
ได้เงินได้ทองไปด้วยนะอืม
พอสระเอือเพือไม่เอกทอสระไอยอไทย เขียนไม่ได
อืม้
ว่ะพี่เก๋
เออ
<laughs>
เฮ้ย ครับ
เออ
อ่ะ
มันแขกก็ต้องขอพูดนะคะว่า
อืม
แขกต้องขอพูดนะคะว่าพวกคุณใช้เวลา6เดือนไปกับการค้นหานิยามของคำว่า
อืม
soft power หลังจากนั้นคุณใช้เวลาไปอีก6เดือนกับการ
ครับ
make fun ทำให้แพทองธารเป็นตัวตลก
อืม อืม
คุณใช้เวลาอีก6เดือนหลังจากนั้นในการล้อเลียนเครื่องแต่งกายเสื้อผ้า
อืม
ของแพทองธารทั้งที่เสื้อผ้าของแพทองธารน่ะแฟชั่นที่เขาใส่ไปในหลายๆงานน่ะ
อืม อืม
ในภาษาแฟชั่นเขาเรียกแคมป์อ่ะพี่เก๋
อืมๆ อืมๆ
อืม
CAMP อ่ะเป็นความ
อืมๆ
อืม
แคมป์อ่ะความแบบ อยากเล่นใหญ่อยากแบบสร้าง
ครับ
statement อะไรบางอย่าง
ก็เนี่ย
เหมือนงาน
มัน
ก็เนี่ย
Pride อ่ะที่หอแต๋วแตกเอาไป
ก็เนี่ย
ใช่
ที่เจ้เนี่ยจะพูดแบบเออหอยแต่มันที่มาล้อเออนะเอ้า
ล้อ แต่ ชอบนะที่หอแต๋วแตกเอาไปล้ออ่ะแขกคิดว่านี่คือ
อืม
อืม
Impact ทางวัฒนธรรมของแพทองธารความแคม
ใช
อืม
ป์ที่อยู่ในแฟชั่นแล้วคำว่าแคมป์เนี่ยมันเป็นคำของงาน
่
Met Gala ป
อือฮึ
อื
ีนั้นด้วยจำได้ไหมแฟชั่น
มอ่ะ ที่ จำได้จำได้
Met Gala ปีนั้นนะคอนเซ็ปต์คือแคมป์
อืม
แคมป์จำได้เออ
แล้วก็คือไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็ใช้เวลาปีครึ่งไปกับการ make fun ไปกับการล้อเลียนแพทองธาร แล้วเมื่อแพทองธารไม่ได้เป็นนายกแล้วเมื่อพรรคการเมืองอื่นขึ้นมาเป็นรัฐบาลคุณก็มานั่งน้ำตาตกในกัน
อืม
อืมอืม
อา
และก็
อ่ะ
ป้า fake news ซีไลท์อ่ะหนังสือก็ได้แปลเป็นภาษาตุรกีนู่นนั่นนี่อ่ะ โดย
อืม
หยาดเหงื่อแรงงานของใคร ก็โดยหยาดเหงื่อแรงงานของอนุกรรมการหนังสือ
อืม
ที่อยู่ในซอฟ
อืม
ใช่
ต์พาวเวอร์ แล้วแขกอ่ะจึงไม่ไปงานสัปดาห์หนังสือคนถามแขกว่าทำไมแขกไม่ไปงานสัปดาห์หนังสือ
อืมๆ อืมๆ
แขกก็จะพูดว่ากูเกลียดมึงกูเกลียดพวกมึงทุกคน
อืม
หลังจากนี้ดิฉันจะทำสำนักพิมพ์เองและดิฉันจะขาย
ใช่
เออ
ออนไลน์
เออ
ดิฉันจะไม่เหยียบไปในงาน
อืม
อืม
สัปดาห์หนังสืออันเต็มไปด้วยความจอมปลอ
ใช่
อืมๆ
ม ทั้งสิ้น
ปลอมและ
อืมๆ
แขกงานสัปดาห์หนังสือปีนี้เนี่ยผมทราบว่ามติชนนี่เขาเป็นสื่อส่วนตัวของพิธาแล้วบูธแตกแล้วพิธามามีแต่ข่าวพิธาตลอดเวลามาซื้อหนังสือเนี่ยหรือว่าคุณต้องการโปรโมทหนังสืออะไรแต่
เออ
พี่เก๋อย่าว่าเขาพี่เก๋อย่าว่าเขา
ว่าไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ว่าไง เหรอฮะขอโทษนะฮะขอโทษขอโทษ
เออ
เพราะ
ขอโทษนะฮะ
เขาไม่มี engage เลย ทุกโพสที่เกี่ยวกับหนังสือพิธามีคนไลค์3คน
เออ อ
อื
ื
แล้ว
ม
ม
ที่เป็นข่าวแล้วคนไลค์แบบที่คอมเมนต์เป็นพันๆน่ะ700ใน700ในพันคอมเมนต์คือคอมเมนต์ด่าพี่เก๋ไปดูดิ น่ากลัวมาก
จริงเหรอ
อืม
เออ
น่ากลัวมากพงกระแสไม่
อืม และ
เออๆๆ
เหมือนตอนพิธา fever นะ
เออ รอ 9ปีครับรอ
เออไม่แล้ว
คือในเพจมติชนบุ๊กอะ
9 <chuckles>
engage แบบหลักหน่วย แล้ว
เออ
อืม
พออยู่ในหน้าข่าวอะไปดูข่าว The Reporter ข่าวพิธาพี่เก๋ในพันคอมเมนต์น่ะ
เออๆ เออ
900คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ด่าคือมีคอมเมนต์ด่าเท่ากับคอมเมนต์พัน
อืม
เออ
เวลาข่าว KamPhaka ถ้าเป็นเรื่องของ
เออ
KamPhaka นะพันคอมเมนต์จะด่า990คอมเมนต์แล้วก็จะมีพวก
เออ
อืม
เดียวกันช่วยเข้าไปอวย 10คอมเมนต์
เออ
ตอนนี้พิธาก็อยู่ในสภาพไม่ต่างจาก
เออๆ
KamPhaka จะบอกให้
อืม
ตอนนี้พิธากับคำผกาเนี่ย
แต่ว่างานหนังสือ
engage สูงเท่ากันคือคอมเมนต์ด่า
เออคอมเมนต์ด่านะครับอา
อืม ไม่ แต่ว่างานหนังสือที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันดูแบบมันดูเงียบๆไปผมว่าโอ้ยเออดังแบบคนเยอะแต่ว่าผมก็งงว่าถ้าเทียบกับยุคสมัยที่ THACCA มีนู่นมีนี่เนี่ยมันมีวายอะไรมากกว่านี้เนี่ยซึ่งนั่นรวมถึงเลยไหมพงบรรดา festival ต่างๆของประเทศไทยมัน
อืม ครับ
drop ไปหมดอย่าง2 ปีที่ผ่านมาถ้าจำกันได้นะงานวัดแขกอ่ะโอ้โหบรรดาสสบรรดากระเทยเพื่อไทยนะไปกันแบบว่าปี
อืม นายกไปนะเออ
นายกอิงไปนายกเศรษฐา
นี้งานวัดแขก
ใช่
ไป
ใช่
เออ
เออ อืม
รัฐมนตรีนายกเพื่อไทยอ่ะเขาไปงานพวกเนี้ยเขาไปกระตุ้นเขาไป
คือแบบ
อืม
enjoy เขาไปทำอะไรแบบสนุกอ่ะแต่งตัวจัดเต็ม
อืม ครับ
แม้
อิงใส่ชุดแขก
อ้าว
ใช่ห่มส่าหรีไปเลย
สาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าวแม้แต่งานนครพนมนะงานที่ผมแม้แต่อนุทินไปปรากฏว่าถ้าเทียบกับในยุคของเพื่อไทยนะแกมันจะม่วนใจมากเราเห็นสสอีเพื่อไทยผู้หญิงอะแต่งชุดลำกันหมดเลยใช่ไหมจำได้ไหม
เออ
อีเพื่อไทยผู้หญิง
นี่แบบ
ใช่
จำได้ไหมสสน้ำก่อนลำคนนั้นกันนี่แบบว่า คือทุกคนไปแบบว่าเป็นข้าราชการไปตัดริบบิ้นแล้วก็กลับอ่ะมันทำไม
เออ
คือบรรยากาศมันเริ่มกลับไปเหมือนกับในยุค
มันมีความอินเนาะ เออ
มันไม่อินแบบเมื่อก่อนแล้วอ่ะ